เพื่อนๆนะเนี่ยเองวันนี้อาทิตย์เองนะครับวันนี้ดูกับเกม Subway เนาะอาทิตย์ก็เล่นมาหลายปีแล้วแหละ แต่ก่อนนะครับเล่นมาหลายปีแล้วแต่อันนี้อาทิตย์ก็เพิ่งกลับมาเล่นนะ จะทำ challenge นะครับห้ามตายนะครับ ก็คือเล่นไปยาวๆนะครับ ชิงชิง ท่านผู้ชมก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่า ผมนั้นเล่นเก่งขึ้นหรือเปล่านะ คือแต่น่าจะกากขึ้นนะครับ คือตื่นดึนดึนเด้ออะ เอาใหม่ครับ คือผมถามเรื่องดิเหมือนคนที่เขาเก่งๆเล่นน่ะผมอยากรู้นะว่า โอ้ my god ว่าเวลาเล่นแล้วมันก็จะมี hoverboard ออกมานะผมไม่เข้าใจว่ามันออกมาได้ไงครับ hoverboard แบบอันเนี้ย hoverboard อันนี้นะครับ ผมไม่รู้นะว่าแบบว่าออกมาเนี่ยมันไม่มี hoverboard นะท่านผู้ชมมันไม่มีนะครับแต่ทำไมคนอื่นเล่นแล้วเขามีนะ ผมก็ยังมีแค่ skin กากนะครับ จะทำ challenge นะครับ โอ้มีคนนึงที่เขาทำรัวมากครับ ไม่ได้มอง คือมันออกมาแล้วเป็น hoverboard ผมกำลังหาวิธีอยู่นะครับ คนนี้เขาเป็นแชมป์4 ล้านนะครับ คนนี้เป็นแชมป์4 ล้านเดี๋ยวผมจะมาล้มช่วย ไม่มีทางอ่ะ <laughs> จะเล่นให้ได้10,000ผมก็ดีใจแล้วครับเพราะยังไม่เคยเลย คือดูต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 ูอันนั้นคืออะไร สายฟ้าเหรอโปเกมอนโปเกมอนในนามข้ามูอูปีกาลีปุยอัตมัคคามุกระโดเรมอนโดเรมอนในนามข้ามู วู้ฮู้เมื่อกี้ไม่ได้เก็บเหรียญเลยนะเมื่อกี้ไม่ได้เก็บเหรียญนะ ว้าย เมื่อกี้นะลืมกดกระโดดไปชนรถไฟพอดี กระทูตูตูตู ไปตาปอบปอบไปสิตาปอบ Who can hide Who can hide I do I'm take him slow and I go chip chip up beep ah bro หน้าแหกตาย <laughs> ได้แค่ 4,000 แต้ม You can I will go on by to I'm take him slow and I go chip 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 on a pop pop is it the pop วู้วู้ ทำไมผมได้ยินเสียงหมาเห่า <laughs> ซิงเป็นไงเป็นไงดู skill ผม มันจะขึ้นไม่ได้นะครับแต่ว่า skill ผมแต่ว่าเวลาผมเล่นนะครับผมก็จะทำแบบนี้ครับก็เลยสามารถทำให้ผมตาย <laughs> ผมชอบเล่นแบบว่าโลดโผนนะครับแบบนี้อู้แบบนี้ครับไม่ก็แบบนี้ ไปเจอ shit นี่ครับ เหมือนแบบว่า อยู่ตรงป้ายอะ You I'm taking slow ไม่น่าก็จึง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 อานาปับปับจึงดึงดึงดึงว้า เต็มกระบาล5 โมง ใครสอนผมได้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอบคุณมากๆเลยแบบว่าออกตัวไปแล้วมันก็จะมีสเก็ตบอร์ดนะครับแต่ปกติมันจะมีแค่2อันเนี้ย ชึง ดึงดึง ดึงดึงแปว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 ตุ๊ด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  ตุ๊ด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  เพียว เปียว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 ตุ๊ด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 เปียวตุ๊ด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 แมว ตุ๊ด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 แมว โอ้ย แป้ว ดึงดึง ดึงดึง แป้ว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 ตุ๊ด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 แวก มีเพลงประกอบด้วยนะครับโคตรเสียงดัง ผมไม่ค่อยได้เปิดเสียงนะครับ ดึงตึงอ้าเมื่อกี้ข้ามกล่อง ตึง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 แป๊ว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  ผมต้องหลบเหรียญให้ได้นะครับตอนนี้ ตึงตึงตึง รับซื้อขอโทษด้วยที่พอดีฉันตื้อเอาไป รับซื้อ อ้าฮะ กดผิด จีดึงตึงดึง จีดึงดึงดึงแป๊ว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  ตุ้ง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  ตุ้ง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 ปิ้วตุ้ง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 เงี้ยว yes sir 10,000แล้วท่านผู้ชม10,000แล้ว คือมันจะไวขึ้นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ดึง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  แป๊ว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 ตุ๊ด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 วักตุ๊ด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 วักตุ๊ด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  ดึงดึงดึง ดึงดึงแป๊ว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 ตุ๊ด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  วักตุ๊ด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 วักตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดชีดึงดึงดึง ชีดึงว้าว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 มันไวขึ้นนะครับท่านผู้ชม ชีดึงตึงดึง ชีดึงดึงดึงแปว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  ตึงชีดึงดึงดึงชีดึงดึงดึงว้าตาย เดี๋ยวต้องใช้อันนี้เลย คุ้มครองนะผมมีเยอะนะผมเก็บเอาไว้ตั้งหลายอันนะ ดึงดึงดึงโอ้ชิต บางอันมันก็เป็นทางตันก็มีนะ โอ้ my god ดึงดึงดึง ดึงดึงดึงแปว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 ตุ๊ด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 แวกตุ๊ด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  แปวแปวแปว แปวแปว bro bro แปวแปวแปวไม่ ไหนๆก็มีเยอะนะครับ คือผมห้ามตายอีกแล้วนะครับเพราะผมเสียดายไง <laughs> จึงจึง bro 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 ไม่ ไม่ watching ด่วนเลยดูด่วนนะ เพราะผมเสียดายนะ <laughs> ชาวอุหลงเขาไม่ได้จ่ายผม shut up shut up ปิดเสียงปิดเสียงทุกคนช็อตนี้ทุกคนต้องปิดเสียงนะ ชาวอุหลงไม่ดีนะ เพราะเขาไม่โปรโมทผมนะครับผมก็ไม่ต้องไปเปิดเสียงให้เขานะ เนี่ยแหละ hoverboard hoverboard นี่แหละครับ hoverboard เห็นไหม hoverboard เป็นไง hoverboard ที่ผมอยากได้ hoverboard ที่ผมอยากใส่ว่าโหบ้านี่ไปซื้อบีดา มาแล้วลูกยาอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาทิชชู่มาใส่สบายใจก็กินพารา มาแล้วโยมจ้าอาตมาปวดหัวเป็นไข้ ซิง ฟันเปียวโถเปียวตะเปียวดาตุ๊ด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 น่าโอ้ดีนะ hoverboard มันดีอย่างนี้แหละเวลาชนสิ่งของนะครับ hoverboard จะหายนะ ดึงดึงดึง ว้าวเปีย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 ว ว้าวตายอีกแล้ว ต้องดูโฆษณารัวเขาไม่ได้จ่ายเกมนี้ไม่ได้จ่ายผม ปิดเสียงโบโบปิดเสียงปิดเสียง เสียงคล้ายๆแพทริก เอ้ยผมเคยเล่นนะครับไอเกมนี้เคยเล่นตอนเด็ก คือแค่มันอย่าให้ ลด shut up เพลง แต่ว่ารถห้ามคว่ำพื้นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ กดข้ามได้สักที Oh my god Oh my god ไม่ผมได้ทั้งสองอย่างเลยเมื่อกี้จืดึงเหมือนเกียนแกะไม่ Oh my god guys this game sucks Facebook ไม่ต้องผม Facebook ไม่ได้จ่ายผมไม่ต้องไปดู <laughs> ผมดูคลิปรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะผมอยากให้ได้แบบว่า100,000นะ ผมก็จะดูไปเรื่อยๆ <laughs> แบตก็น้อยมากเลยครับ11แบต <laughs> 11แบต <laughs> มันกระโดดสูงเกินก็ไม่ดีนะ แต่ผมสุ่มได้อะเนาะ ก็ต้องทำใจ เฮ้ย เมื่อกี้มันหายพอดี ดีนะครับผมไม่กระโดดใส่รถไฟโง่ จึงตึงตึงตึงจึง โอ้ shit โอ้ my god Facebook ไม่ได้จ่ายผมนะครับ ไม่ต้องไปเปิดเสียงนะครับ คลิปนี้ไม่ต้องเปิดเสียง Facebook ไม่ได้จ่ายนะครับ คลิปนี้ไม่ต้องเปิดเสียง โอ้ my god ผู้ใหญ่กำลังรังแกเด็ก โอ้ my god ไม่ใช่ละ Shut up bro บินอย่างนั้นแหละ บินบินบินตื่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 น แต่ผมได้40,000แล้วนะครับ ถ้ามันรอดได้ด้วยไออันเล็กผมไม่รู้มาก่อนนะครับว่าอันเล็กรอดได้ What โอ้ยเอากระโดดสูงมา ผมไม่อยากเสียนะครับมันเสียตั้ง4อัน เกมพึ่งไม่ได้จ่ายผมไม่เปิดเสียง ทำไมลังมันเป็นสีม่วงแต่ว่าน้ำผลิตมันได้สีอื่น แสดงว่าเขาไม่ได้อัพอันบนเลยเห็นไหมที่ผลิตอ่ะเขาไม่ได้อัพที่ผลิตนะครับ มันก็เลยผลิตช้าเนาะ แบบ Among Us guys Orange <laughs> ให้ผมเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ยเกม ดูดิว่าผมจะนำคนนี้อีกในไม่ช้านะครับเพราะเขาได้เพราะมันเหลืออีกไม่กี่พันละ What the heck bro ดูไปเรื่อยนะครับจนกว่าผมจะได้100,000ได้100,000ผมไม่ดูแล้วนะครับ มันหลอกนะครับอย่าไปเล่น ผมไม่ได้เล่นนะครับเกมนี้ น่ะมันไม่ใช่เกม Fall Guys เหรอ เนี่ยห่างอีกแค่100เดียวเองนะครับเรียบร้อยผมนำ2คนละ ซิง ไซค์ ไซค์ โอ้ my god วี ว้าว บูทแอมลาบันแค่นี้ได้ไปเอ็กแคบิน Let's go ฮู้ฮู้ Bukimra, I'm a criminal, I'm a criminal. ก็ปิมโตแปะดิปิมมาตะพูตะฟูโตตัวแปะกูปีวีโฟชูเอียเลยปิดตุปสอดตุปสอดเจอ คิมเมนา เมื่อกี้จะตายเฮ้ยคิมเมนา I'm a criminal คิมเมนา I'm a criminal I'm a criminal อ้าแกไม่ดัน I'm a criminal ดูโฆษณาเยอะไปหน่อย ไอทางนั้นอะรถไฟมาไงก่อน ดูดิ ไอรถไฟตรงนี้มันตันนะแต่ว่า What the heck bro รอบสุดท้าย โอ้โห เล่นแล้วมันยิ่งไวขึ้นแล้วอุปสรรคมันยิ่งเยอะนะครับ ก็ว่าทำไมเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไอ้ตั้งตอนแรกๆนะครับเขาไม่ได้ใช้แต่พอหลังๆนี่ต้องใช้นะครับ ออกมากริมแม่นาง ออกมากริมแม่นาง โอ้สายฟ้า สายฟ้าเอาไปทำอะไรได้ฮัลโหล What <laughs> Oh my god 70,000 กลายเป็นคูณ5นี่ผมเล่นตั้งนานนะครับ Unlock เลยนะผมได้แต้มเยอะไงกริมนา ออมกริมนา เดี๋ยวเอามากินแม่นา Oh my god Oh my god ตือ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  ผมอยู่อันดับ3ในบอร์ด <laughs> ผมจะได้แค่ นี่คือเล่นตั้งนานได้แค่นี้เนี่ยนะ อามาเกมเมนา เก็ตเอา ได้ปอบนะเคยโหลดมาแล้ว ผมอยากเริ่มมาแล้วมี hoverboard เลยนะครับเพราะมัน เกมเมนา อีเวนต์อะไร โอ้โหโอ้โหรับได้เยอะมาก อันนี้ต้องดู แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าผมอัดกี่นาทีละ อีกสักรอบเดียว ก็คืออย่าให้ตัวตรงกลางตาย ไปบอสได้ไงก่อน อันนี้ก่อนเลย เล่นก็ได้ มาผมจะไอ้นี่แล้วนะครับตายก็คือตายนะผมจบคลิปเลยถ้าเกิดตาย ฮอซิง มาดามาคริมนา โอมาคริมนา อีกรอบหนึ่ง แค่ทดลองเนาะ ผมกดคูณ10นะครับลองดูดิโอ้โห ผมอาจจะนำคนนี้ได้ชิวๆทุยว่าไป มันน่าจะไม่หายนะครับนอกจากผมตาย ผมลองดิหัวเกิดไปข้างๆก็อาจจะมีตำรวจมาจับก็ได้นะครับ กิมเมนาโอโมกิมเมนาโอปูตุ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  มือหนึ่งละแป๊บเดียวเอง เก่งโหว้าวว้า เมื่อกี้ชนเสาเหรอผมไม่ทันมอง เกือบปัดไปอีกด้านหนึ่งละโอ๊ย ไม่น่าทักเลย ต่อ อ๋อแล้วทำไมข้างบนมันคืออะไร เฮ้ยชิง โอหมอกิมนะ อุ้ย ทำเพื่อใคร กริมนะ คูณ20วัตเฮก แป๊บเดียวก็1,000แล้วนะครับ100,000ต้องมาแล้ว เรมเมนา กลายเป็น10แล้วนะครับ เริ่มไวนะครับท่านผู้ชม คูณนี่ก็หมดไวเกิน บรอ ลดอุณหภูมิ เมื่อกี้ลดอุณหภูมิขึ้นต่อหน้าต่อตา เก็บเหรียญได้ครบแต่วันนี้ ต้องมีคนพลาดต้องมีคนเคยเล่นอันนี้แล้วพลาดสักเหรียญหนึ่งนะ อุ้ยแหลกแหลกแหลกโบรโบรแหลกแหลกแหลก มันมีอะไรขึ้นไม่รู้นะครับเมื่อกี้แล้วมันทำให้ผมค้างเลย เอาก็มากินไม่นางเอามากินไม่นาง เอาละไปชูโซ โอ้ ดู YouTube นะ เน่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  Shut up เน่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  นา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  โฆษณา ทำไมไม่ต่อ เกมแย่นะท่านผู้ชม โอ้ย เริ่มปวดกระบาลกับเกมนี้ เวอร์นะมันไม่เป็นขนาดนี้ เคยโหลดมาเล่นละ แรกๆมันก็จะให้เยอะมากเลยนะครับแต่พอหลังๆน้อย เนี่ยมันเวอร์นะมันเวอร์ แก่พอดีนะครับทำถ้าเกิดได้ สวย hoverboard ถึงดึงตึงตึงดึง ฉันจะไปเอาทำไม เสียโฟตัวไปไป กูปีปีโฟชัวเอียเนาะมิสตัวสอดตัวสาชัวเอีย Think Psych Boom โอ้ ดีนะครับผมมีไอ้นี่ มือละสวย ผมเล่นในมือถือ ดูต่อ เฮ้ย ไม่ โอเคเพื่อนเลยนะเลยลืมกดไลค์กดแชร์ให้ติดตามช่องกันดี Play นะครับโอเคบ๊ายบาย แล้วก็กดติดตามช่องกันดี Play นะครับโอเคบ๊ายบาย ก็เน็ตหลุดนะครับเมื่อกี้เนาะเน็ตกระจอกนะครับมันหลุด <laughs> เล่นตั้งนานนับเน็ตหลุดอย่างชอบเลยเป็นไงเน็ตบ้านผมดีไหม ใครก็ได้บริจาคเน็ตแรงๆให้ผมหน่อย <laughs> บ๊ายบาย